พอแล้วไปพุ่น ปลาเผาครับผม
มีแต่ไม่ซิบเรียกกูนี่ ฝรั่งมามีแต่โน่โน่อย่างเดียวเลย
แซ่บบ่แซ่บบ่
โอ้ ให้ได้ซิม เอาไป มา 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 ลูกปูทุกคนนะ
ผักน้ำ
แซ่บปะครับผม ปลา
แซ่บอยู่
แซ่บปะครับ แซ่บปะ
แซ่บ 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 จะไปไหน
แซ่บ แซ่บ ให้ลูกให้หลานกินก่อน
ลูกหลานกินนะ กินเข้าไปแล้ว
กินก่อนจัง
รอบหน้า รอบหน้า เดี๋ยววันหยุดที่ตรงกันแล้วมาทำกินกันทั้งวัน
ได้ว่า
แซ่บๆ
วันเกิดหนูไง
ถามหาขมองมานะ
ต่อจากนี้สิคอยดูแลเจ้าให้ดีๆ บ่ให้ผู้ใดเข้ามากล้ำกลายในชีวิตเจ้า ทั้งที่ใจก็เชื่อว่า
เอาเสียงได้น้ำ เอาเสียงได้น้ำ
เสียงเอาเสียงใส่ เอาเสียงใส่ เออ พอแล้วครับเนี่ยนะ
แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ ร่วมกัน
เออ
มาเป็นน้องเปียเดียวกันนะ
แซ่บๆ แซ่บ
กินเข้าไป
มันยังอยู่
กินเข้าไป กินเข้าไปเลย กินเข้าไปเลย เออ เออ เอาปู
มา มา มา
กินมาเลย ปิด มันคือว่า
แบ่งเสียงมาแจนี้
เออนะ อย่าพูด
แบ่งมาเลย
ลอกอย่างนี้
อันเสียบมากมันแสบบ่วะ
ไม่รู้บางครั้ง
บ่ได้พริกได้เยอะ
ปิดปาก
บ้านคุณอยู่ที่ใดครับ
เป็นปอบว่าเป็นปอบ ยำยกเข้าไปกิน ใส่เข้าไป ใส่ผัก เออ ใส่เส้นน้ำได้ไหมล่ะ
หน้าขาวๆ เด้อ
บ่ อันนี้ออริจินอลเลย โอ้ย กินยังขี้กระตึงไหม กินเส้นไหม ยังบ่ใส่หลาย กินเข้าไปคำใหญ่ เออ โอ้ สุดยอด เออ มันนี่กุด
เฮียสันมื้อนี้กับข้าวกับน้ำ การอยู่การกินเฮาเป็นจังได๋
ใช่ครับ ย่างปลานิลครับ นี่ย่างปลานิล
รสชาติ
โอ้ แซ่บ
รสชาติ
สุดยอดครับ
ภัตตาคารเนี่ยเขา
โอ้ สั่งมาจากตรงซีฟู้ดเลย
ซีฟู้ดอีก
แน่นอน
ปัญหาเกิดอีก
แน่นอนแน่นอน
เขาสิได้ขายบ่ล่ะซีฟู้ดบัด
ฮะ
เขาให้กินจังซี่
โอ้ เบิ่งแล้วครับ
ฮะ ว่า
<laughs>